เที่ยวนี้ยังไม่ถึงยี่สิบตัน <laughs> เที่ยวเที่ยวหน้าต้องระดมกันให้ได้ยี่สิบกว่าตัน
ถ้าเป็นหน้าแล้งก็พอไปได้ไปแจ้ง ไปแจ้งทางทหารไทย ที่ที่ด่าน ด่านทหารไทยแล้วก็ส่ง เข้าไปแจ้งเข้าไปแจ้งทหาร ไทยใหญ่อีก ไปแจกแจกที่ไหนที่ไหน เขาก็จะได้จัดสรรปันส่วนไป ตามกำลัง ตามกำลัง ของ พวกทหารพวก เด็ก เด็กกำพร้าพวกยากจนนะ เขาที่นั่น เอามาร่วมบริจาคป่ะ
อ่า
เอามามา
บริจาค
เออมาทำบุญ
อ่า
ฮะเออนั่นแหละ
เอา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 
เออ
เอา
เอาปัจจัยปัจจัยใส่ในซองก็ได้รวมกันวางก็ได้
เอาเลยค่ะตรงมา
เออ ฮะเอามาวาง
อ่าวางตรงนั้นค่ะ
เออ เออ
คุณปู่ค่ะพี่สาวเอาเนี่ยค่ะมาสังฆทานมารถรถปิกอัพเลยค่ะ
เออ ดีแล้วดีแล้ว
ค่ะเครื่องครัวเข้าเครื่องครัว
เออเอามาเข้าครัวเอามา
เข้าครัวเข้าปู่จะไปบริจาคเด็กๆที่ดอยก็ได้
รวมนิด เออ เออ
แต่เอามา
แล้วอันไหนมัน
แล้วนี่จะมาจะมาถือศีลอยู่ด้วยก็ยังไม่ทราบจะอยู่ได้กี่วันค่ะหลวงปู่
ไหน เอาดู
แล้วเมื่อวานคิดว่าจะไม่มาวันนี้มา
ดูหลายๆวันก็ได้หรอก ให้ไปดูข้าวสารในโรงครัวหมดแล้วก็กลับ
อันนี้พี่สาวคนโตหนึ่ง
เออ นั่นแหละ
คุณแม่ก็ฝากมาทำบุญบอกบอกมามาไม่ทัน
เออ ฮะ ตั้งใจรักษาอุโบสถศีลตั้งใจภาวนา ฮะ
เงินถวายมาอีกฮะหลวงพ่อ
เออเอาใส่
หลวงพ่อก้อย
ใส่
วัดประชาพินิจ ร่วมถวาย หนึ่งหมื่นบาทสร้างเจดีย์ค่ะ
เออ เก็บ อืม เออ ฮะ เออ เท่าแก่ใหญ่ ผู้ให้ผู้ให้การสนับสนุน ข้าวสารอาหารแห้ง อ่า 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 อื เที่ยวนี้ยังไม่ถึงยี่สิบตัน <laughs> เที่ยวเที่ยวหน้าต้องระดมกันให้ได้ยี่สิบกว่าตันมัน <laughs> อืม เอา ทุกปีเอาไป ไป ดอยไตแลงแล้วก็ไป ไป ดอยโกวัน ดอยโกวันก็ได้ส่งเข้าไปสองที่ มันมีกองทัพทหารอยู่สองสองหน่วย สองหน่วยใหญ่ นะ ก็เลยได้แบ่งไปสองที่ แต่เที่ยวนี้ ยังไม่ได้รายงานมาทาง ทางที่จะเอาเข้าไปนะ จะเอาไปที่ไหนมั่งยังไม่ได้ไม่ได้บอกมา แล้วก็จะ ติดต่อกับคุณนัท จะเอาไปที่ไหนมั่ง เขา เขาจะไปส่งกันเองหรอ ทุกทุกปีก็ไป บิณฑบาต ที่ตลาดไทยมั่งตลาดอายลามั่ง แล้วก็หลายที่ที่ ไปบิณฑบาตเขานิมนต์ไปรับบิณฑบาต รับ บิณฑบาตข้าวสารอาหารแห้ง แล้วก็ใส่รถออกมามารวม ไว้ที่วัด แล้วก็จัดส่งไป แต่ปีนี้ไม่ได้ไปบิณฑบาต ไปไม่ไหว ก็เลยนัดมา ร่วมบริจาคกันที่นี่ ทุกปีหลวงปู่จะต้องไปบิณฑบาตเลย โอ้ยจนจะได้กลับมาวัดเลย นู่นจนจะค่ำมืด <laughs> ไปจัดข้าวสารอาหารแห้งอยู่ใน กรุงเทพพวกน่ะ ลำบากหาเหมารถ หาเหมารถ ไปบิณฑบาตที่ไหนก็ต้องเหมารถ เอารถใส่มา มารวมไปที่นี่ แล้วพวก เสื้อผ้า เสื้อผ้าก็ ใครมีก็เอามา มีเก่ามั่งใหม่มั่งล่ะเอามารวมกัน นะ ไปเอาไปบริจาคที่โน่นนะ เราปีที่สองที่สามเราไปยังเห็นเขาใส่อยู่ด้วย เสื้อผ้า ถ้าเอาไปทางแม่สอดเนี่ย เขาไม่ใส่ให้เราหรอกพวกนี้ พวก พวกอยู่ แม่สอดพวกชาวเขาแม่สอดเนี่ย เขาไม่อดไม่อยากพวกนี้เขารวย แต่ละบ้านนะมีรถบ้านละคันสองคัน รถวีโก้ ใหม่ๆเลยเขาเขา เขารวยพวกเนี่ย เขาไม่ได้ใส่เสื้อผ้าเราเขาก็นิยมใส่เสื้อผ้าเขา พวกชาวเขาอ่ะ ที่มันมันมันไม่จนจริงถ้ามันจนจริงมันก็ใส่ใส่หมดนั่นแหละ แต่นี่มันไม่จนจริง ที่จนจริงๆแล้วเอาไปนี่ โอ้ยใช้จนขาด ไปยังเห็นก้นขาดอยู่ <laughs> กางเกงเราไปแจกก้นขาดหมดแล้วยังใส่อยู่ โอ้นี่มันคุ้มค่าไปว่ะ เอาไปแจกทางแม่สอด ไปแล้ว ไม่เห็นเขาใส่ของเราหรือเขาใส่ของเขาเหมือนเดิมเลย มันสุดของชาวเขาเขาใส่กันต่างหาก พวกเรายังไม่ไปถึงสถานที่เห็นว่าเอาไปบริจาคที่ไหนก็จะไป จริงๆแล้วมันจนจริงไม่จนจริงเราต้องรู้เลยเราต้องไปถึงเขา ทางทางแม่สอดเราไปแจกทุกปี แต่ไปแล้วก็ เขาก็ไปทิ้งเฉยๆล่ะแจกให้เขาก็ไปทิ้ง มัน เขามีอยู่มีกินแต่พวกนี้ เขาทำเกษตรพวก เขาปลูก กาแฟพวก ชาพวกกาแฟพวก พืช ต่างๆเขาปลูกแล้วเขามาขาย แล้ว ยิ่งแถวตลาดมูเซอร์นะ โอ้ยของป่าเนี่ยเต็มกองอยู่ในตลาดนะ หลวงปู่ไปไม่ได้ซื้อเขาหรอก ไปจอดรถด้วยเขารู้ว่ารถหลวงปู่หรอก ต่างคนต่างคนมาเราจนจะไม่มีที่นั่งรถ <laughs> มันเต็มหมด <laughs> พวกมูเซอร์ เขาเห็นหลวงปู่ไปเขาเอา มาถวาย พวกผลไม้ของป่า พวกนี้เขาไม่อดไม่อยากกับพวกมูเซอร์ เอาละวันนี้ก็ ถือว่าเราได้ถวาย ข้าวสารอาหารแห้ง ตามความปรารถนาความประสงค์ แล้วเราได้ทำบุญแล้วเนี่ยเรา เราอธิษฐานเราเด้อ เราอธิษฐานเรา อธิษฐานว่าอานิสงส์บารมีที่ เราได้ทำวันนี้ เราทำอะไรก็ ให้ได้สำเร็จ สมความปรารถนา จะทำมาค้าขายอะไรก็ ให้อธิษฐานเรา ให้ได้สำเร็จผล ผู้ที่ถวาย ข้าวสาร ลงสีก็ได้ มีข้าวเข้าไปลงสีเยอะๆ <laughs> ลงสีให้ได้รวยๆกินไม่บกจกไม่ลงอะไร ได้ทำบุญนะ กินไม่บกจกไม่ลง ข้าวสารอาหารแห้ง เกิดพบได้ชาติได้ไม่ได้อดได้อยาก นั่นแหละ ให้ได้ดังสมความปรารถนา เอา แล้ว เราของเราเราเอา ไปไว้ที่นู่น นะ เอาไว้เป็นพวก อาหารแห้งเอาไปไว้ที่ใต้ ใต้กุฏิหลวงปู่ด้วย เอาไปไว้ที่ข้าวสารเอาเข้าไปใน กุฏิแดงนะ เอาไปรวมกันที่นั่น แล้วจะได้ อ้าว มีอะไรจะถวายพิเศษก็เอามา <laughs> มามา มาเท่าแก่ใจ อืม ฮะ นี่แหละ
หาเรื่อง ดูเยอะ ที่ไปเรียนทางดิน ลงทางนั่นนะ
เออ
ร่วมหา
เออ อ่านั่นแหละ อืม
เรียนหลวงปู่นะครับข้าวข้าวเหนียวยังมีถวายสามสิบถังนะครับ
เออเออ
สาธุสาธุข้าวเหนียวถวายด้วยนะครับ
เออ มีมีมาถวายอีกวะ
ขอฝากครับ อันนี้เป็น ที่พึ่งขมิ้นชัน
อ๋อ
ก็ยัง